ครับตอนนี้เรามาอยู่กับพี่ออสกับพี่จำลองนะครับผมครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
เรามาเราจะมาพูดสัมภาษณ์กันเรื่องการตกปลาครับเพราะพี่ทั้งสองคนนี่มีความชอบและมีประสบการณ์กับการตกปลามาพอสมควรครับ ก็คนแรกก็คือพี่ออสครับคนที่สองพี่จำลองครับ ก็ ผมอยากอยากรู้ว่าพี่พี่ทั้งสองคนตกมาปลากันมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อของพี่ก่อน เพราะว่า ตกมาก่อนของพี่ก็ประมาณเกือบสี่สิบปีนับตั้งแต่เด็กๆจำความได้ก็ ใช้เบ็ด ตกปลาข้างๆกระต๊อบต่อมาก็ปักเบ็ดธง ตามคันนา แล้วก็เริ่มใช้เบ็ดฝรั่งตกตามบ่อ แม่น้ำเขื่อนสุดท้ายก็ ตกปลาในทะเลก็เกือบสี่สิบปีแล้วไม่ได้เก่งเชี่ยวชาญแต่เป็นคนที่ชอบรักในการตกปลา
พี่ออส
ผมก็คล้ายๆกันนะคือมันไม่มีใครเก่งไม่มีใคร เหนือกว่ากันคือการตกปลาคือการชอบมากกว่าผมว่านะคือว่าใครชอบบางที พักผ่อนมากกว่าไปไปพักผ่อนกันมากกว่าครับคือว่าไปนั่งตกปลาบรรยากาศชิลๆกับเพื่อนที่รู้ใจผมว่าโอเคแล้วฮะ
ใช่
ตกปลามาก็ ตั้งแต่เด็กๆนะก็อย่างที่ที่จำลองประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ตกตกไปหายนะไม่ได้ตกประจำคือมีเวลาก็ไปไม่มีเวลาก็หยุดประมาณนี้ครับคุณโอ๊ค
อะไรอย่างตัวพี่ออสนี่ชอบตกที่ไหนครับ
ตกผมจะไปเป็นบ่อมากกว่าเพราะว่าเวลามีน้อย พอตกปลาคือว่าถ้าไปคือมันได้ชัวร์ๆไงแต่มุนหมายธรรมชาตินี่คือมันก็ไม่ลุ้นเอาทีว่า จะได้ไม่ได้ไม่รู้ไงก็คือว่า ถ้าหมายธรรมชาติต้องถามพี่จำลองว่าเซียนกว่าผมหน่อยผมมันจะเป็นเซียนปลาบ่อมากกว่า
อ่าฮะ
ปลาบ่อมากกว่า
ของพี่ส่วนส่วนใหญ่ก็แม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเขื่อนก็เขื่อนศรียัดท่าตะเกียบแล้วก็ที่ตื่นเต้นที่สุดก็ไปตกที่เมืองกาญเหนือเขื่อนศรีนครินทร์
น่า อ่าในตรงแหลมเลยฮะเป็นเขาเรียกว่า
โอเค ทั้งทั้งทั้งปักเบ็ดทั้งตกปลาเลย ตีเหยื่อปลอมอะไรทุกอย่าง
แล้วถ้าอย่างไหนมันยากกว่ากันนะครับ
ตกธรรมชาตินะ เพราะว่าตกธรรมชาติเนี่ยเราต้องรู้ว่า ที่ธรรมชาติตรงนั้นน่ะปลาลักษณะปลามันกินเหยื่อแบบไหนเราต้องตกลักษณะไหนอะไรเงี้ยตกบ่อนี่คือมันโอเคมันคือพักผ่อนรีแลกซ์ได้ปลาเห็นเห็น
อ่าถูกต้องครับ
แล้วอย่าง ถ้าอย่างอย่างพวกพี่มีเทคนิคส่วนตัวอะไรในการตกไหมพี่ มันเกี่ยวกับเบ็ดเกี่ยวกับอะไรหรือเปล่า
ไม่มีนะ <laughs> ก็คือทั่วไปก็คือเราดูว่าเขาตกกันยังไง เขาใช้เหยื่อประเภทไหนปลาตกแบบไหนปลาเมื่อกี้คือ
นะ
ไปทุกที่ก็เหมือนเราเป็นคนใหม่ทุกที่เราไปเรียนรู้กับเขาอ่ะ
เหมือนก็ศึกษาจากคนรอบข้างเราด้วยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่มีอ่าอ่าศึกษาคุยกันคือเหมือนบางทีตกปลาก็ได้เพื่อนเยอะเออไปคุยกันรู้จักแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันส่วนมากก็จะแชร์แชร์กันทั้งนั้น
แลกเปลี่ยนกัน ผมไป ไปบ่อนี้ก็ไปเจอพี่กลุ่มนี้อย่างเงี้ย
อ่า
ก็มานั่งคุยคุยกันแต่เราต้องต้องแกล้งไม่รู้ไม่รู้ก่อนนะเพราะเราไปอวดเก่งกับเขาเนี่ยมันไม่ได้วิชาอยู่แล้วไง
ไม่ได้ใช่ใช่
ใช่ป่ะเราก็แกล้งบางทีบางอย่างเรารู้แล้วเนี่ย เราก็แกล้งอุบไปก่อนเผื่อจะมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมมาจากจาก คนรอบๆข้างอย่างเงี้ย
อืมนั่นแหละ
ดีกว่า
ส่วนมากนักตกปลาก็จะ เพื่อนตกปลาด้วยกันก็จะแชร์ความรู้กันเอออย่างนี้หรือว่าถามกันคุยกันถามไถ่เรื่องประสบการณ์ไปตกงั้นเป็นยังไงตกนี้เป็นยังไงอ่า
ครับ อ่า
แหล่งไหนน่าไปตกชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงชอบตกปลา
ก็มันมันอย่างพี่เนี่ยมันปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กคือพ่อเนี่ยหาปลา
อ่าฮะ
อ๋อครับ
อ่าพ่อเป็นครูด้วยหาปลาด้วยบ้านติดแม่น้ำแล้วก็เราก็เห็นเขาตกกันมาตั้งแต่ตั้งแต่เขาตกปลาแบบแบบตกกับแม่น้ำป่าสักที่เอาเหยื่อไปล่อ เอาข้าวไปลงเขาเรียกว่าเบ็ดรวงข้าวเอาข้าวไปลงเต็มเต็มปลามันก็จะมากินรวงข้าวหมดเสร็จแล้วก็เอาเบ็ดไปลงหย่อนหย่อนขึ้นหย่อนขึ้นเนี่ยได้ปลาเยอะๆเงี้ยเราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วปักเบ็ด
นะ
ปักเบ็ดตามคันนาเนี่ยได้ปลาช่อนปลาอะไรมันก็รักการตกปลาหาปลามาตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ ที่สำคัญเราก็ชอบกินปลาด้วย
อันนี้ไม่มีอะไรมีมีแต่แคลเซียม
เออแคลเซียม
อันนี้ไม่ไม่มีไขมันในปลากินมีแคลเซียม
แล้วอย่างพี่ออสอะ
ผมก็เมื่อก่อนเด็กๆก็บ้านอยู่ริมริมคลองไง ริมคลองก็เมื่อก่อนมันไม่มีเบ็ดอย่างนี้หรอกเบ็ด ฝรั่งฝรั่งเนี่ยไม่มีตังค์ซื้อหรอกก็มันจะมีเบ็ดชุดเล็กๆผมนะชุดละประมาณตอนนั้นก็ประมาณห้าสิบตังค์
กี่ห้าสิบ
ห้าสิบตังค์มันเป็นแผงเล็กๆก็ไปดึงร้านค้าปุ๊บหาไม้ไผ่ยาวๆมา
เป็น ลูกทอย เออนั่นแหละ
นั่นแหละก็มาเกี่ยวก็มาตกหน้าบ้านนี่แหละเพราะ
ตกริมคลอง
เมื่อก่อนเป็นริมคลองไงเรียกปลาช่อนมากปลาก้างเมื่อก่อนเรียกปลาก้างไม่ใช่ปลาช่อนอย่างเงี้ย
อืม
ก็ปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนนั้นมาตลอดไง ตอนตอนโตก็เดี๋ยวเจอเพื่อนแก๊งแก๊งเดียวกันแต่ว่าแก๊งชอบตกปลาเหมือนกันเงี้ย ก็เฮ้ยวันนี้ไปบ่อนี้เว้ยวันนี้ไปหมายนี้เว้ยรู้หมายไหนมาดีๆก็ไปกันอย่างเงี้ยเฮฮาปาร์ตี้กัน
เป็นเป็นกิจกรรม
กิจกรรมมากกว่า
กิจกรรมร่วมกันแล้วก็เรื่องปลาเนี่ยบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ไม่
มันน่าจะต้อง
เออไม่ซีเรียส
ซีเรียสกันคือได้ได้ไปตกได้ไปเห็นว่าเออเขาตกกันยังไงอะไรประมาณนั้น
เออเพื่อนเพื่อน เหมือนมันน่าจะต้องใช้ความอดทนนะพี่
อ่า
ต้องใช้ความอดทน
ไม่ได้อดทนครับ ไม่ได้อดทนเนาะเราก็นั่ง
มันเพลินมากกว่าคุณโอ๊ค
คน คนที่ไม่เข้าใจก็จะว่าไปนั่งอยู่กันได้ยังไงทั้งวัน
ทนเออทนทำไมร้อนก็ร้อนแดดก็แดด
เออร้อนก็ร้อนแดดก็แดดไปยังไงอ่ะ
เออแต่มันความเพลินมากกว่าบางคนบอกไปที่ต้องได้ปลาอย่างงู้นอย่างนี้คือแค่เอาเบ็ดเนี่ยทำเบ็ดเนี่ยโยนไปในน้ำเนี่ยไปนั่งจ้องก็มีความสุขแล้วคนชอบ
ประมาณนั้นทุกทุกคนที่ตกปลาก็น่าจะคิดเหมือนกัน
ประมาณนี้นะ
แล้วถ้า ถ้าให้พี่แนะนำคนที่แบบ คนที่อยากจะลองตกปลาดูนะพี่แต่ตกไม่เป็นไงไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ตอนเอาง่ายๆคือว่าตอนแรกที่พี่เริ่มตกปลาพี่ไปตกได้ไง คือ
ซื้อเบ็ดก่อน
เออก็มีเบ็ดนี่แหละ
มีเบ็ดคันนึงก่อน คือว่าชอบแบบไหนไม่รู้ไปที่ร้านเบ็ดแล้วว่าจะไปตกอ่าเริ่มต้นอาจจะไปที่มันได้ปลาแน่ๆแล้วก็ได้ได้เยื่อปลาได้สัมผัสกับความรู้สึกของการตกปลาคือไปตกบ่อ บ่อนี่มันมีปลาแน่ๆจะตกแบบปิ๋วหรือจะตกแบบ
อ่าหน้าดินอะไรว่ากันไป
นาดินก็ว่ากันไปแล้วแต่
คือถ้าเราอยากลองตกเราก็ลองไปบ่อก่อนก็ได้ง่ายๆเนี่ย
อ่าไปบอกก่อนซื้ออุปกรณ์ไม่แพงครับสามสี่ร้อยอ่ะ
เอาไปก่อน
ก็ได้แล้วเอาถูกๆก่อนแล้วเรายังไม่รู้ว่าเราชอบแบบไหนมันลอกมีลอกเบสลอกสปิน
เออไปก่อน
เดี๋ยวนี้มีตั้งหลายอย่างหยดน้ำ แต่ไว้ตีตีเหยื่อปลอม
อ่าเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยเจาะลึกแล้วกันอันนี้เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ
อ่า อันนี้คร่าวๆก่อนนี่นี่ยังไม่ลึกอีกเหรอ <laughs> อ่าเอาค่อย
โอ้ ลึกแล้วครับ
โอเคโอเค
โอ้ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
ครับครับ
ขอบคุณครับ
มากครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาใหม่ผมดูก่อนนะเดี๋ยวไม่ได้
ผมผมว่าโอเคแล้วพี่เพราะเดี๋ยวผมคงเอาอะไรมาแปะในบล็อกอีก
อ๋อ